สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ อันนี้ก็ อี พี สองค่ะ หลังจากที่ เสร็จภารกิจ ปิดตลาดตูลู เนาะไม่สอน
ครับผม
เราก็จะเดินทาง กันต่อไปที่ซุ้มน้ำเงินค่ะ แม่ๆทุกท่าน กิจวัตรประจำวันของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ประมาณกี่ทุ่มแล้วนี่ สามทุ่มไหม ปกติเราก็จะปิดตลาดสามทุ่มนะ
สามทุ่มสิบห้า
เราจะปิดตลาด คือปิดไลฟ์นะคะ คุยพูดคุยเล่าเรื่องกันเสร็จปิดไลฟ์อยู่กับ พาตูลูกับพ่อเสกประมาณสามทุ่มนะคะ ก็เดินทางกันต่อค่ะ ดูค่ะระยะทางของเรา อันนี้คือออกมาจากบ้านพี่มานพลเงินแล้ว เราจะไปทางบ้าน
สำโรง
สำโรงพี่มาโอสำโรงสำโรง อันนี้จะเป็นหมู่บ้านจะเป็นหมู่บ้านของพลาย
สำโรงท่าม่วง
พลายโอเล่
ดังเหมือนกันนะ
อืม โอ้ดังสิเนาะโอเล่ไม่มีใครว่าไม่รู้จัก ส่ง อ่าลูกไปโรงเรียนใช่ไหม <laughs> นี่นะคะ ผ่านหมู่บ้านนี้ไปละ เราดูช่วงนี้ก็การขับรถก็จะแบบต้อง ระมัดระวังหน่อยค่ะทุกท่าน เดี๋ยวให้ชมค่ะว่าระมัดระวังเรื่องอะไร สาธุเด้อเนี่ยค่ะ ผ่านบ้านโอเล่แล้วผ่าน อาศาล
ครับ
พระครูประกรรมนะคะ ประจำตระกูลของพลายสอนนะคะ ทุกครั้งก่อนผ่านก็ บีบแตร
ตอนกลับก็บีบเตร
อืมสักการะนะคะ อืม ระวังมากที่สุดก็คือเนี่ยแหละค่ะ จะอะไรนะ
เจ้าโบรินด็อก
จะโมดินด็อก มีทุกบ้านเลย โอ้โห แล้วไม่เขาไม่กลัวรถด้วยนะ เขาจะนอนกันเกลื่อนเลย เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวเวลาเข้าหมู่บ้านนะคะ รถจะไป ถึงอันเรียกอะไรนะ
ถึงตัว
จะถึงตัวจะถึงจมูกแล้วไม่ยอมหลบรถเราเลย
บางครั้งก็เหยียบหางเลยนะฮะ
เออบางครั้งเนี่ยเนี่ยแล้วอีกเดี๋ยวหนูหนูเห็นไหมเห็นไหมนี่
นี่คือข้าวครับนี่
เห็นไหมนะเนี่ยหน้านี้คืออันตรายคือขับเร็วไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า ข้างทางนี่ เขาจะมีการตากข้าวเห็นไหม นี่แล้วก็แถวบ้านนอกเราจะไม่มีกรวยค่ะ
ตลอดแนวเลยไหม
ตลอดแนวเลยค่ะสองข้างทางนี้ไปเร็วไม่ได้เลย สมมุติถ้ารถสวนทางกันนี่
รั้ว
เอออันตรายมากเลย บางคนน่ะ เขาไม่ได้ทำสัญลักษณ์ไว้เนาะเขากองเป็นเป็นกองข้าวใหญ่ ๆ เลยอะ
บางคนก็เหยียบขึ้นเลยนะ
เหยียบขึ้นเลยค่ะ สมัยแต่ก่อนนี่ คุณปู่ก็จะปั่นจักรยานใช่ไหม
ใช่ครับ
เออก็จะปั่นจักรยาน ช่วงเช้าก็จะตื่นไปปั่นจักรยาน ปั่นไปขึ้นกองข้าวเขาเลยนะเพราะว่าแกมองไม่เห็น กองข้าวแบบกำลังเทเป็นกองใหญ่ ๆ เลยอะ
อ่ะนี่ครับพอจากกองข้าวมาก็โบรินด็อก
จากกองข้าวแล้วก็จะมาเจอเนี่ยแหละเจ้าโมเดิร์นด็อกแล้วเห็นไหมดูเต็มทางด้วยค่ะดูเขากลัวที่ไหน เขาไม่กลัว
เดี๋ยวจะให้ดูข้างในหมู่บ้านนะครับ
เออเดี๋ยวจะดูในหมู่บ้านนี้อันนี้ถึงบ้านท่าม่วงแล้วค่ะนี่ออกจากบ้านสำโรงมาบ้านท่าม่วงแล้ว
เห็นไหมเริ่มเริ่มเริ่มเลยเห็นไหม
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับนน โน่นครับโอ้โหดูครับเกลื่อนเลยครับ รถเราต้องเบรกนะครับ
เห็นไหมไปได้ชุดหนึ่งแล้วนะครับ
โอ้โหชุดหนึ่งละนู้นเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ ในหมู่บ้านนี่เยอะมากเลย คิดถึงสมัยแต่ก่อนนะคะนี่ ขี่มอไซค์เนาะ
ถ้า ถ้าขี่ซาเล้งนี่ไล่ตามมาเนี่ย
เราขี่มอไซค์อ่ะซาเล้งจากบ้านพี่มานไปไปบ้านตะกลาง โอ้โหหมาไล่เลยค่ะทุกท่าน โอ้โห
นี่เห็นไหมครับนี่แล้วเห็นไหม
หมาไล่
เห็นไหม
ขนาดรถใหญ่บางทีบางบางทีมันยังไล่รถใหญ่ก็มีอ่ะ
วนกลับ ไล่ไปไปไปดมควัน
<laughs> วันนี้นุ่นนุ่นนุ่นดูเต็มเลยนุ่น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 ้
โอ
โอ้วันนี้มันหลบวันนี้มันหลบ นุ่นข้างทางนุ่น
ดูดูครับดูมันหาเรื่องกันนะ
อ่าดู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 
มันมองหาเรื่องอะไร
ปกติทุกวันมันจะนอนเต็มทางเลยนะเนี่ยตรงนี้นะ
ใช่ แต่วันนี้มันให้เกียรติเรา
โอ้ วันนี้มันรู้ว่าเรามาถ่ายคลิปฉันทำตัวดีๆกว่า
อยากดัง เดี๋ยวไม่ดัง
<laughs> เดี๋ยวไม่ดัง โอ้นี่ยังไม่หมดนะคะทุกท่านเดี๋ยวออกไปจากหมู่บ้านเดี๋ยวข้าวจะเยอะกว่านี้อีกนะคะเนี่ย
ต้องระวังกว่าเก่าอีก
ต้องต้องวางเก่าๆแล้วก็อาจจะมีพวกรถที่เขาขนข้าวรถเกี่ยวข้าว บางทีเขาเกี่ยวตอนกลางคืนก็มีนะคะถ้าช่วงแบบเร่งด่วนน่ะ
ใช่ครับ
หารถยาก นี่การเดินทางของเราก็จะประมาณนี้เลยทุกท่าน ช่วงนี้ก็พิเศษหน่อยเริ่มมีกองข้าวเห็นไหม
แหมเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว มีกรวยนะโชคดีหน่อย
คือแถวบ้านเรามันจะไม่มีสถานที่สำหรับตากข้าวเนาะ ก็อาศัยเนี่ยแหละข้างทางค่ะ
แต่ว่าตากในลาดยางมันจะแห้งเร็ว
มันแห้งเร็ว
แดดหนึ่งสองแดดก็พอ
แต่ก็แค่แค่ช่วงนี้ค่ะ มันมันผิดกฎหมายนะเพราะว่าเนี่ยถ้าตากข้าวบนทาง
มันไม่ใช่ทางตากข้าว
อืมมันไม่ใช่สถานที่ตากข้าวแต่ว่าก็อารมณ์มารวยกันไป
อ่า อันนี้ไม่เริ่มตั้งเห็นไหมเขาสูงเลยเห็นไหม
โน่นเริ่มเป็นกองแล้วค่ะนี่นี่นี่เนี่ยคุณปู่ก็เคยถีบ
เห็นไหมครับนี่เห็นไหม เนี่ยถ้าไปปุ๊บเราขึ้นแบบนี้นี่บุ๊บเลยเห็นไหม
เนี่ย คุณปู่เคยปั่นจักรยานแบบขึ้นกองข้าวนี่แหละ เนี่ยดูว่านุ่นข้าวนะคะตากไว้นี่ อันนี้เขาไม่ทบไว้นี่
อันนี้เกินนะครับ
อืมความจริงเขาต้องกลางคืนเนี่ยเขาต้องทบไว้นะ ทบไว้เหมือนที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่ดูอันนี้คือไม่ทบไว้เลยนี่เห็นไหมทางวิ่งก็แค่นี้เลยค่ะนี่
สวนทางกันไม่ได้
โอ้สวนทางกันไม่ได้นี่
นี่เขาจะทุบไปแบบนี้นี่
เออถ้าเขาทบไว้ข้างๆทางมันก็โอเคนะ
นี่
อืม
ทุบไปแล้วเห็นไหม นู่นนี่เขานอนเฝ้าเลยไหม
อันนี้อันนี้ อันนี้คือเขานอนเฝ้านะคะนี่
อืม
ต้องมานอนเฝ้าถ้าไม่เฝ้าเนี่ยโอ้โหราคา
คนเขาเบรกข้าวไปขาย
<laughs> ก็เบรกเข้าไปขาย ต้องนอนเฝ้าค่ะเนาะ
เห็นไหมครับ โอ้
ตลอดแนวเลยนะคะทุกท่าน
ชีวิตชาวนานี่มันลำบากจริงๆนะ
ชาวนาลำบากเนี่ยเห็นไหมทำไมเราถึงไม่ตากข้าวไว้ขาย มันอย่างนี้ค่ะทุกท่านนู่นเห็นไหมอันนี้เป็นกองนี่
นี่ถ้ารถ
ถ้ารถมาแรงๆนี่ขึ้นเลยนะครั้บขึ้นกองเลย
อู บางทีบางทีถูกบักสองสาวมาใจใหญ่เนาะเหยียบใส่เหยียบใส่เลยเนาะ
อืม ไม่รู้ตาลายด้วยเนาะ
เออ
เจอบักสองสาวมาตาลายโอ้โหมันใช่ไหม
พอมาถึงแล้วเห็นแต่นูนนอนเองเล้งอยู่
<laughs> นี่เห็นไหมสุดทางเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็ช่วงเดือนสองเดือนนี่แหละ
อุปสรรคมีเยอะครับ
อุปสรรคช่วงนี้แล้วค่ะเนี่ย ไปเร็วไม่ได้ค่ะทุกท่านอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ก็จะมีตลอดเลยค่ะนี่แต่เขาทบแบบนี้มันจะเออก็โอเคหน่อย
ดีดี
อืมทางมันก็จะกว้างเนี่ยก็จะมีรถเข้ามานอน
นอนเฝ้า
นอนเฝ้าค่ะ ต้องนอนเฝ้านะคะ
แต่ผมชอบมานอนเฝ้าแถวแถวริมทางเนี่ย
เหรอทำไมอ่ะ
ถ้ามามานอนเฝ้าเนี่ยมันมามาหลายเจ้าอ่ะ
<laughs> ตั้งวงกันใช่ไหม
ตั้งวงกินเหล้าตาไอ้เมามาเลย
เจ้าเคยเจ้าเคยมานอนนอนเฝ้าแบบนี้ไหม เคยไหม
ไม่ไม่เคยครั้งเดียวสองครั้งหรอวะ
อืมไม่ค่อยไม่ค่อยได้มาตาก
ครับ
อ่าก็ประมาณนี้ค่ะอ่ะ ไปเลยค่ะทีนี้การเดินทางของเรา ไปดูที่ซุ้มน้ำเงินของเราพอผ่าน นี่แล้วก็ไปดูว่าเด็กๆที่ซุ้มของเรา
มีใครนอนบ้างยัง
มีใครนอนหรือยังสามทุ่มเนี่ยสามทุ่มกว่าๆกว่าจะถึงนู่นก็เกือบ เกือบสี่ทุ่มไหม ถึงไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะสามกว่าๆนี่แหละ เราไปดูที่ซุ้มนะว่ามีเด็กๆ เชือกไหนนอนไหม หรือว่ายังกินอาหารกันอยู่นะคะ นี่ดู มาเลยค่ะ เครื่องอะไรเอ่ย ถึงแล้วจ้า ถึงซุ้มแล้วนะคะ คนที่ดีใจมากเมื่อเรามาถึงก็คือ สามผู้จัดการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสมาชิกของเรานะคะ มีใครหลับหรือยังเนาะ โอ้ย อืมเหนื่อยไหม ได้ยินแต่เสียงเลยครับ ถั่วพู ชานมไข่มุก เห่ารอเลย อยู่ไหนเอ่ย นอนนอนนอน นอน โอ้โห กระดิกหางรอเลยครับ หิวข้าวครับ <laughs> ฮะ น้องฟ้องว่า เออไพรสอนทำไมช้าจังเลยหิวข้าวแล้ว ไปแอบทุกคน ไปแอบทุกคน มีใครหลับไหม ยังไม่มีใครหลับ บางวันนี้เรามานี่พี่ขวัญหลับเนาะพลอยสอน บางวันนะคะ พี่ขวัญหลับ แต่วันนี้ ยังไม่มีใครหลับเลยนะคะ เดินทางมาถึง โอ้บุญเย็นมืดเลย ไหนว่าจะซื้อหลอดไฟลืมใช่ไหม เออ เออซื้ออะไรฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอเป็นคนตั้งใจนี่ หลอดไฟบุญเย็นขาดค่ะ ต้องต้อง ต้องเร่งหามาใส่ น้ำอ้อยด้วย น้ำอ้อยก็ขาด ก็เลยจะมืดๆหน่อย อืม ดูน้ำอ้อยก็จะเอาดิน โกย เล่นนะคะไล่ยุงไล่แมลงนะคะไล่ยุงช่วงนี้ยุงก็จะเยอะๆหน่อย ช้างเขาก็จะใช้วิธีนี่แหละค่ะ หอบดิน เพื่อแบบว่าโยน ไล่แมลงนะคะ สรุปแล้ว ยังไม่มีใครนอนนะคะอาจจะยังกินหญ้าไม่หมด อืม อืมแม่น้อยอยู่นู่นค่ะ วันนี้ช้างจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเพราะว่าพ่อเสกก็ไม่อยู่เนาะ พี่แซมก็ไปอยู่ซุ้มเขียวแล้วก็ หลังโรงใหญ่ก็เลยว่างนะคะ ด้านหลังเราก็เลยไม่มีช้าง ดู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 อะดูอะดูวามยังซ่าอยู่นะคะทุกท่าน ตุ๊บตับตุ๊บตับดู อ้าว นี่ก็เรียกว่าช้างซนจริงๆเลยนะ อยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่สุขเลยจะนิ่งก็ตอนนอนนี่แหละ นอน นอน ก็จะประมาณนี้ค่ะกิจวัตรของเรา เดินทางมาถึงซุ้ม นอนเห็นไหมน้ำอ้อยน้ำอ้อยจะทำอะไรจะนอนหรือจะเล่นนะคะ ถ้าอย่างนี้น่าจะเล่นซะมากกว่าเลยนี่เนี่ย อืม ดูทำอะไรของเขา <laughs> มีการหย่อนขาด้วยนะคะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเราก็พักผ่อนค่ะ เราก็มาเหนื่อยๆเหมือนกันขออาบน้ำพักผ่อนนะคะช้างก็ได้ทานอาหารพักผ่อนละเดี๋ยวเขาก็นอนกันละค่ะ สักพักสักพักเดี๋ยวเขาก็อิ่มแล้วเขาก็จะนอนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วเกือบสี่ทุ่มแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชม ช้างคู่ใจ อ้าวพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองค่ะ <laughs> โอ้ยเบลอแล้วเนี่ยง่วงนอนแล้วมั้งเนี่ยเบลอแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะอยากจะมา take care ก็พาตูลูช้างคู่ใจพลายเออเฮ้ยดูดูดูสองพี่น้องนี่มันทำใส่กันดูดูดูเอาว่า มันยอมบุญส่งซะที่ไหนนะคะดู เอ้ย สวัสดีค่ะ